ฮะไม่ต้องห่วงว่าแฉจะเอาพี่หนุ่มศรรามหรือจะเอาคุณติ๊กเหม่งหรือเปล่า
ครับ
เพราะรู้สึกว่าทุกอย่างจบไปแล้ว
ค่ะ
ครับ
อืม
เมื่อวานทั้งคู่วันนี้คุณติ๊กก็ได้ไปเปิดใจกับที่รายการคุยแซ่บโชว์
ค่ะ
ครับ
นะฮะแล้วก็คุณศรรามมาเปิดใจกับรายการแฉไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ อืม
ล่าสุดเนี่ยคุณติ๊กเขาไปออกรายการคุยแซ่บโชว์ทางช่องวันเนี่ย
ครับ
ค่ะ
เจ้าตัวเขาเคลียร์ประเด็นทุกอย่างฮะ เขาบอกว่าจริงๆแล้วพยายามจะขอกลับมาเจอลูกเขาคุณติ๊กร้องไห้ตลอดทั้งรายการวันนี้ฉันนั่งดูอยู่นะครับเขาบอกว่าพี่หนุ่มเนี่ยบอกไว้ว่าเจอวันศุกร์เสาร์อาทิตย์รอเจอจนวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยก็เลื่อนอีกแล้ว
อืม
อืม
ติ๊กก็ไปกดกิ่งหน้าบ้านตามมารยาทพี่หนุ่มไม่อยู่
ครับ
ไม่มีคนเปิดกดรัวๆก็ไม่มีคนเปิดนะความร้อนรนของแม่ก็ตะโกนเคาะประตูเหมือนคุมตัวเองไม่ได้
ครับ
ตำรวจมาบอกว่าเจ้าของบ้านโทรตามมา
อืม
จนในที่สุดได้เจอลูกนะเขาบอกเขาได้เจอลูกเขา
ครับ
จนในที่สุดลูกเขาก็ยิ้ม
อืม
ได้จับมือลูกแป๊บเดียว
ได้จับมือลูกแป๊บหนึ่งอืม
พี่หนุ่มก็ลงมาให้ออกไป
ครับ
เดี๋ยวจะแจ้งตำรวจจับหนูขอร้องนั่งคุกเข่าลูกอยู่ตรงนี้ขออุ้มขอกอดพี่หนุ่มก็ให้ออกไปซึ่งหนูไม่ได้ออกไปเพราะกลัวตำรวจนะฮะ
อืม อืม
เหตุผลจากการออกจากบ้านของคุณหนุ่มนั้นเพราะว่าเรื่องเงิน
ครับ
อืม
คุณหนุ่มก็ถามว่าคุณหนุ่มโกรธคุณเรื่องอะไรล่ะถึงไม่ให้เจอลูกไม่ให้จับลูก
อืม อืม
เรื่องเงินที่ไปเก็บค่ามัดจำคอนเสิร์ต
ครับ
อืม
แต่เมื่อวานนี้คุณหนุ่มเขาพูดหลายอย่างเหมือนกัน
อืม
มันไม่ใช่เรื่องเงินอย่างเดียวต่อก่อนหน้านี้เขาก็ใช้หนี้ใช้สินมาเยอะพอสมควรแล้ว
มันเรื่องความปลอดภัยด้วยอืม
ถูก ยอมรับผิดนะฮะกะจะพูดทุกอย่างตั้งแต่ที่วัดแต่ไม่มีโอกาสจะพูด
ครับ
อืม
เพราะชีวิตเนี้ยไม่มีใครจะดีเท่ากับพี่หนุ่มศรรามอีกแล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็คือพี่หนุ่มเขาก็ใช้หนี้ใช้สินให้เยอะพอสมควรนะ
อืม อืมก็ดูแลมาตลอดอ่ะ
ในขณะเดียวกันเรื่องที่พี่หนุ่มบอกว่าที่บอกว่าพี่หนุ่มศรรามให้เงินครั้งละ300 500ให้ครั้งละพันแต่คุณหนุ่มศรรามเขาบอกว่าเขาให้คุณติ๊กใช้เดือนละ 30,000 บาทนะ
อืม
ถือว่าเยอะนะเดือนละ30,000 บาทเออ
เยอะนะ
30,000 บาท
ค่ะ
เขาบอกว่าพี่หนุ่มมาให้200ตอนที่เราเดินเข้ามาเนี่ยเขายังไม่มีงาน
มันมีช่วงหนึ่งที่พี่หนุ่มเงียบๆไปไงงานไม่ได้
อ่ะ
ค่ะ
เยอะแน่น
เขาบอกตอนนั้นพี่หนุ่มยังไม่มีงานดังขนาดนี้
อืม
นะฮะไม่ว่าเขาจะเป็นยังไงกัดก้อนเกลือกินไม่เป็นไรแรกๆมีน้อยใช้น้อยเขาเคยวางเงินไว้ให้300
ครับ
บาทบ้าง
อืม
ช่วงแรกๆเป็นอย่างนั้นจริงๆ
ครับ
พอพี่หนุ่มมีงานเยอะจนให้10,000ฮะ
อืม
หรือได้เงินเยอะก็จะให้เยอะ
ค่ะ
ครับ
พอได้มาอยู่บ้านหลังเนี้ยประมาณ 6-7 เดือนก็ได้เดือนละ 30,000 บาท
อืม
หรือบางเดือนเนี่ยก็เป็นแสนก็มี
ค่ะ
อืม
บางเดือนมากกว่า 30,000 บางทีเขาก็มือถือหายพี่หนุ่มก็ซื้อมือถือให้นะฮะเดือนหนึ่งบางทีเป็นแสนๆเขาก็ให้
อ่า ครับผม
อืม
ก็มีให้เหมือนกันนะฮะส่วนเรื่องหนี้สินนะครับผมตอนแรกเนี่ยหนี้เก่าของคุณติ๊กเองเนี่ยก็ยังไม่หมดเขาก็เอาเงินเดือนที่พี่หนุ่มให้เนี่ยเอาไปผ่อนหนี้แต่ในช่วงโควิดเนี่ยเพื่อนเนี่ยก็รวมกันมาทวงเงินในช่วงโควิดแน่นอนพี่หนุ่มก็ไม่มีงานเนอะก็อาจจะไม่ได้เงินเดือนอะไรไปนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
เพื่อนๆก็มาทวงเงินหนี้สินเนี่ย ไม่ได้เกิดจากการพนันทั้งหมดนะอันนี้คุณติ๊กเขาว่า มันมีบอกว่า เรื่องพวกสินทรัพย์ที่ซื้อมาอย่างเช่นมอเตอร์ไซค์ก็ปล่อยให้ถูกยึดไปหรือว่าคอนโดเนี่ยคอนโดก็เป็นอย่างหนึ่งที่เป็นหนี้สินซึ่งคุณติ๊กเองก็ไม่ได้บอกพี่หนุ่มทั้งหมดเพราะว่าเขาไม่ได้คิดที่จะเข้ามาหาพี่หนุ่มในเรื่องเงินแล้วก็ไม่อยากที่จะเอาภาระมาให้มีคนถามเข้ามาว่าเอ๊ะหนี้สินจริงๆเนี่ยตอนนี้ยังเหลืออีกเท่าไหร่ จริงๆคุณติ๊กก็บอกนะว่าอีกประมาณ2.5 ล้านถึง 3 ล้าน
2.5 ล้านถึง 3 ล้าน 5
เยอะนะเยอะ
5เยอะนะอาจจะเป็นหนี้คอนโดหนี้อะไรอย่างนี้ด้วยแหละ
อืม
นี่หลายอย่างไม่รู้อ่ะอันนี้ไม่รู้
แต่เขายังพูดดูจากการสัมภาษณ์แล้วพูดไม่ได้ชัดเจน ว่าแบบหนี้สินนะมาจากอะไรแต่เขาบอกว่าไม่
ก็หนี้สินยังเหลืออีกเกือบ4 ล้านถ้าบุญ3 ล้าน 5
ก็คือเกือบ 4 ล้านแต่ว่าเขาบอกว่าไม่ใช่จากการพนันทั้งหมด
ก็เกือบ 4 ล้าน อืม
โอ้โหหนักเนาะ
หนักหนัก
หนัก
หนักเหมือน
หนัก
หนักนะ
กันนะ
หนัก
แล้วไม่รู้ว่าที่ก่อนหน้านี้พี่หนุ่มใช้ไปให้เป็นเท่าไหร่แล้วนะ
2 ล้านกว่าบาทไง
ถูก 2 ล้านกว่าบาทเมื่อวานมานั่งนับกันตรงนี้ 2 ล้านกว่า
2 ล้านกว่าบาท
โอ้นี่เยอะจัง
นี่เรานับกันเองด้วยนะ
โอ้
นี่คือสิ่งที่แบบดูจากข่าวแล้วก็นับกันเองนะ2 ล้านกว่าบาท
โหที่พี่หนุ่มจ่ายให้ไปแล้วนะเคลียร์ไปแล้วนะ
ใช่
ไม่แต่มันเป็นไอ้นั้นค่าหน้ากากอยู่ 900,000 แล้วก็จาก
ใช่
ATM ที่แบบว่าไปเอา ATM นะไปเอาอีก
เงินหาย 500,000
โอ
500,000 แล้วก็บอกว่าในระหว่างทางเนี่ยถ้าสมมติเอาจริงๆเมื่อวานคุณศรรามเขาก็เปิดใจหมดเขาก็เหมือนประมาณว่า
้ อืม
ทุกครั้งที่เขาต้องจ่ายเพราะว่าความปลอดภัยของแม่กับลูกเขาอันนี้เรา
ใช่
อืม
ก็เข้าใจได้
นี่เข้าใจอืม
เขาบอกว่าคุณติ๊กเนี่ย เขาก็ถามอีกว่าทองลูกที่พี่หนุ่มเมื่อวานพี่หนุ่มศรรามบอกว่าตอนแรกพี่หนุ่มศรรามบอกว่าเฮ้ย ถ้าสมมติมันมีปัญหาจริงๆทำไมไม่เอาทองลูกไปขายล่ะ
อืม
ปรากฏว่าติ๊กตอบกลับมาว่าอ๋อขายไปตั้งนานแล้ว
ขายไปนานแล้ว
ขายไปแล้ว
ขายไปหมดแล้ว ขายไปหมดแล้ว
อืม
เขาใช้คำว่าขายไปเกือบหมดแล้ว
ไม่รู้ละเราไม่ได้เป็นผัวเมียเขาเราไม่ได้อยู่ใต้เตียงแต่เอาง่ายๆสรุปหลักใหญ่ใจความว่าสมมติฉันเป็นเมียแกแกบอกแล้วทองลูกล่ะอ๋อขาย
เออ
ขายหมดแล้วโอ้
ไปแล้ว
เรา
ปรากฏว่าไอ้อันเนี้ยไอ้ที่เป็นคุณมอสปฏิภาณซื้อให้เนี่ย
โอ้ตาย ล็อกเก็ตรูปเนี่ย
ล็อกเก็ตรูปเนี่ยคือ
อืม
คน messenger ที่คอยพาติ๊กไปขายทองอ่ะเขาขอซื้อเอาไว้ 4,000 กว่าบาทก็เลยยังเหลือ
โอ้โห
อันนี้คือที่ศรรามเล่าให้ฟังเนี่ยเมื่อคืนนี้นะ
อันนั้นคือสิ่งที่พี่หนุ่มเล่า
ครับปรากฏวันนี้รายการคุยแซ่บโชว์เขาก็ไปถามอีกรอบหนึ่ง
ค่ะ
เขาไปถามเรื่องทองของติ๊กติ๊กก็บอกขอยืนยันว่ายังอยู่นะฮะ
ไม่ได้ขาย
ทองยังอยู่เก็บไว้ไหนบอกไม่ได้
อ้าว
เรามีสิทธิ์ที่จะเก็บล็อกเก็ตลูกหนูขายเมื่อ8 เมษาไปซื้อทองคืนลูกแล้วแต่ล็อกเก็ตลูกเนี่ยหนูไม่ได้ขายว่ะ
ไอ้ล็อกเก็ตที่ว่าเป็นเรื่องเป็นราวว่าขายปล่อยไปแล้วไปซื้อคืนมาเนี่ยเขาบอกไม่ได้ขาย แต่พี่หนุ่มบอกว่าไปซื้อคืนมา
ก็ไม่เหมือนกันแต่ก็คือเราจะไม่ฟื้นฝอยหาตะเข็บแล้วเพราะอะไรรู้ไหม
โอเค ครับ
วันนี้สอนกรรชัยพูดกับฉันดีมาก
บอกว่า
มดบางทีเราสัมภาษณ์กันไปอ่ะ วีจิมันก็หลานพวกเราหรือเปล่าวะ
ถึงแม้วันนี้มันยังไม่รู้เรื่องอนาคตมันรู้เรื่อง
วันนี้มันไม่รู้เรื่องกรรชัยพูดกับฉันดีมากนะแม้แต่กรรชัยเริ่มสัมภาษณ์คนแรกนะกูก็ต้องทำตามกรรชัยสิ
กรรชัยคนแรกนะ
หนุ่มก็พูดถูกไง
เออ
แฉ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 สดสดแฉแฉแฉสดสดแฉแฉแฉสดสดโอ้สี